สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การฝึกผสม CARAT สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่บอกเลยว่า เราได้รับชมภาพบรรยากาศการฝึกปฏิบัติที่ดุเดือดเผ็ดมันกันไปแล้วนะคะ ในวันนี้เรามาพักผ่อนหย่อนใจกันบ้างค่ะ นอกจากการฝึกนะคะในส่วนต่างๆ ที่เป็นการฝึกปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการตรวจค้น อี โอ ดี นะคะ เรายังมีอีกหนึ่งส่วนที่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญมาก นั่นก็คือกิจกรรมมวลชนสัมพันธ์การแสดงดนตรีนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกัน วันนี้ไม่ใช่วันแรก เรายังมีก่อนหน้านี้ในที่ต่างๆ ถ้าอยากรับชมไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Okay, first, uh, introduce yourself.
Okay, good afternoon. I am musician first class Justin Malizia, and I'm a member of the seventh Fleet Band Station in Yokosuka, Japan.
Okay, in the first question, I want to know about the feeling that you play together with the Rtn Band.
Yeah, this is one of the greatest things about playing music and getting to travel around is to play with bands all over the world, especially coming here
Mm-hmm.
and incorporating the different styles, the genre, the uh, rhythm that you bring is something that we are going to cherish and bring back and try to learn
Mm-hmm.
how, how the Rtn band incorporates like the different traditional music into the modern music is really something that not only that we can share together that kind of music, but that we can learn from each other in that kind of music and build relationships.
Mm-hmm. อ่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เล่นดนตรีร่วมกับทางวง ยู เอส Navy
จริงๆแล้วผมมองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ เพราะว่าเราได้เจอกับนักดนตรีที่เป็นมืออาชีพเป็น professional มากๆ ดนตรีเนี่ยเป็นภาษาสากลจริงๆ ไม่ว่าจะชาติไหนพูดภาษาอะไร แต่พอมาเล่นดนตรีเนี่ยเราพูดภาษาเดียวกันคือภาษาดนตรี แล้วก็ enjoy สร้างงานออกมาให้ผู้ชมได้รับฟังเหมือนกัน ด้วยพื้นฐาน skill ของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวงประเภทอะไร jazz band หรือวง ensemble อะไรแล้วแต่เขาสามารถทำงานได้ได้ดีมากๆ คือเป็นมืออาชีพจริงๆ
สุดยอดไปเลย อ่าวันนี้ก็บรรยากาศนะคะสนุกมากจริงๆทั้งทั้งวง Thai แล้วก็ทางวงสหรัฐเลย วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม